สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ชาว YouTube ทุกท่านนะครับเพจดีเยี่ยมแท็กเตอร์ครับแท็กเตอร์มือสองมีแท็กเตอร์จำหน่ายมากที่สุดในจังหวัดเลยครับ อ่าวันนี้ก็พาเดินชมครับ พาชมรถแท็กเตอร์ครับ อ่ามีรุ่นไหนมั่งอ่าสเปคไหนมั่งอะครับ ก็ตามนี้เลยครับ แท็กเตอร์สวยๆครับ อ่าเรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เฉพาะที่สาขาอำเภอนาด้วงครับ ก็รวมๆเกือบห้าสิบคันนะครับ ก็มีแทรกเตอร์คูโบต้าสวยๆยันมาสวยๆให้เลือกเยอะครับ ก็เราเป็นศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองมากที่สุดในจังหวัดเลยครับ อ่าแทรกเตอร์ของเรามีทั้งแบบซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ ลูกค้าซื้อแบบเงินสดก็ได้ ซื้อแบบเงินผ่อนก็ได้ครับ มีเงินน้อยเงินมากก็ทักเข้ามานะครับ ลูกค้ามีงบประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ทักเข้ามาครับ เราสามารถ จัดรถแทรกเตอร์สวยๆให้ท่านได้ ครับ ครับก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ อ่านี่ครับ อ่าแทรกเตอร์อ่า สามเก้าแรงตัวล้อสีทองครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็มีครับ อ่าครับแล้วก็ตัวตัวเก่าก็มี เรามีให้เลือกเยอะครับ ประมาณนี้เลย เยอะๆอย่างนี้เลยครับ ที่ ก็ บางลูกค้าก็สอบถามเข้ามารถแทรกเตอร์ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ยังเยอะเหมือนเดิมไหม <laughs> เยอะครับ เยอะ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 ครับ ยังรอลูกค้ามาเลือกชมเลือกหารถสวยๆกันอยู่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองมากที่สุดในจังหวัดเลยครับ ก็จำหน่ายทั้งแบบสดแบบผ่อนนะครับ ย้ำนะครับ ทั้งแบบสดแบบผ่อนนะครับ ลูกค้ามีเงินเยอะก็ซื้อสดไปครับ คิดราคาพิเศษทุกคัน ลูกค้ามีเงินน้อยได้เลยครับ จัดให้สนใจผ่อนก็ว่ากันไปครับ รุ่นนี้ดาวสามหมื่นรุ่นนี้ดาวห้าหมื่นว่ากันไป ครับมีเยอะก็ดาวเยอะ มีน้อยก็ดาวน้อยครับ ครับเยอะไหมครับ <laughs> สนใจรุ่นไหนสอบถามเลย เยอะๆอย่างนี้เลยครับ ราคามีทั้งแบบถูกๆ แล้วก็แบบราคาปานกลาง หรือแบบราคาที่ ไม่ไม่แรงมากครับ ก็ตามสภาพเขาอะครับ แมนยู แล้วก็ตัว limited ตัวละห้าสิบเอ็ดแรงครับ ก็ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับและราคาจนถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามารถจัดซื้อแบบเงินสดแบบผ่อนแบบเงินผ่อนได้ ครับแล้วก็ตัวคูโบต้าสี่สิบแรง หรือว่ายันมาสามสิบเก้าแรงก็ดาวที่ สามหมื่น บาทอ่า สามหมื่น บาทได้เหมือนกัน ติดซะสาเลยเลยนะครับ ตกลงอ่าแผ่นเสียงตกล่องครับแผ่นเสียงตกล่อง ครับสนใจก็ทักเข้ามาครับบางทีบรรยากาศมันก็วิวๆหน่อยครับตอนนี้อยู่บนโฟล์คลิฟต์ครับพาชมสินค้าสวยๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับก็จะสูงๆหน่อยครับ ก็เวลาพูดไปก็เออจะตกโฟล์คลิฟต์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับก็ สนใจ รุ่นไหนก็ทักเข้ามานะครับ โอเคครับ อ่าย่อนได้ย่อนได้พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวจะตกโฟล์คลิฟต์แล้ว โอเค